ในปีนักษัตรรับโชคใหญ่ ปี 2566 วอก จอ กุล มะเส็ง มีเกณฑ์เลื่อนขั้น เปลี่ยนงานใหม่ คนไม่มีคู่ มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ ดวงดีในการเสี่ยงโชค เป็นคนมีเสน่ห์ ปีนี้ได้เป็นคนมีชื่อเสียงดังแน่นอน ชวดฉลู เถาะ มะโรง มีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านใหม่ ได้รถใหม่ ได้ทรัพย์สินเงินทองที่ทางใหม่ เงินในบัญชีมากมายกว่าเดิม เนื่องจากปีนี้เป็นคนขยันมุมานะเพียรพยายามในการทำงาน ความขยันนั้นจะมาทำให้ปีนี้มีเงินในบัญชีมากมาย ลากา มาแม มาเมีย ขาน ที่ผ่านมา10 ปีกว่านี้รุ่มรุ่มดอนดอน ปีนี้แหละเป็นปีทอง ควรซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ มีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน ทำงานความมั่นคงมากขึ้น